หมุนเร็วๆหน่อยสิ
Sunday morning rain is falling.
โอ้ย ข้ามไป
Still some covers here, some skin.
<laughs> สวัสดีครับ โอ้ทำอะไรกันอยู่น่ะ โอ้ สวัสดีครับน้องแบงค์
สวัสดีครับ
นี่ทำอะไรครับผม
กาแฟดีครับผม
ทำกาแฟดริปเหรอครับโอ้
ครับ
อันนี้เป็นขั้นตอนการทำอะไรอยู่ครับ
เม็ดกาแฟครับผม
บดเม็ดกาแฟเนาะดูเครื่องสิน่ารักมากเลย นี่
มาแล้วครับพัดลมมาแล้ว
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
อันดามาช่วยทำกาแฟด้วยใช่ไหมคะ
อย่ายกขาขึ้นยกขาขึ้น
เออ
ไฟ
บทนี้ใช้เวลานานไหมครับน้องแบงค์
แล้วแต่แรงอะพี่
แล้วแต่แรง <laughs> มีแรงมากก็ทำไป
เอาแต่แรง
มีแรงมากก็หมดไวพี่แรงน้อยก็นานหน่อย
บด <laughs> บดจนกว่าจะเมื่อยเนาะ
เอาใส่ใหม่ แนะนำ
บาริสต้าตัวน้อย
เอา ให้มันละเอียดก่อนค่อยหมุนใหม่
อ้าว
จะหมดแล้วนะ
แก้วเป๊ก
นี่เป็นแก้วจิบกาแฟครับผม
โอ้ หาซื้อได้จากที่ไหนนะ
อย่าง20 บาท
ทุกอย่าง20 บาท โอ้ ไม่ใช่เรื่องยากเลยเนาะราคาไม่แพงด้วยโอ้
อันนี้ก็จะคืออุปกรณ์ที่เราจะเอาไปแคปปิ้งกันนะครับ
ไหนมีอะไรบ้างครับ
ก็จะมีพวกที่เก็บน้ำร้อนนะครับ แล้วก็พวก ทิกเกอร์เก็บ ก็อันนี้สำคัญที่สุดครับ
กา
กาครับ
กาไม่ใช่นะครับ <laughs> นี่หลังจากที่บดเสร็จแล้วเราก็จะได้ กาแฟบดแบบนี้นะครับ
เทป
นี่เป็นกระดาษอะไรครับ
เขาเรียกว่าแผ่นกอง
แผ่นกรอง แล้ว
เดือดหรือยังอ่ะ
น้ำเดือดแล้วนะครับ
แก้วเป๊ก
รอบหนึ่งได้ประมาณ 3 แก้วเป๊ก
แก้วเป๊กนะ
สโลซูมซูมซูม
ต้องล้างแผงกรองก่อนนะครับ
อันดับแรกต้องล้างแผงกรองก่อน เพื่ออะไรครับ รสชาติหรือเปล่าครับ เกี่ยวกับรสชาติไหม
เพื่อทำความสะอาด
เพื่อทำความสะอาด <laughs> ไม่น่าถาม <laughs> เราก็จะใส่ กาแฟที่บดเสร็จแล้วลงไปในแผ่นกรองนะครับ หลังจากนั้นเราก็จะเทน้ำร้อนลงไป
พอเต็มก็หยุดก่อน รอสักพักหนึ่งให้น้ำมันไหลลง
ซูม
ครับ
อุ้ยสวยมากเลยครับ
ถ้าเราเทน้ำเยอะเกินไปนี่จะเป็นยังไงครับ
ถ้าเทเยอะเกินไปมันทำปฏิกิริยาไม่ทันครับ
ครับ
แบนแบนแบน
มันต้องค่อยๆเท
ถ่ายแบน
ค่อยๆลง
ครับ ว้าว เราเริ่มได้กลิ่นหอมกันหรือยังครับ
หอมแล้วครับ
เริ่มหอมแล้วเนาะ หลังจากนั้นเราก็ดู
อ๋อ
ปริมาณน้ำเนาะ
ครับพอน้ำเริ่มยุบเราก็เทติดเพิ่มครับ
ก็ดีเป็นแบบนี้เลย
น้ำก็จะค่อยๆไหลผ่าน
ผู้ตัวขาก่อน
กาแฟบดลงไปในกานะครับ
Okay.
เป็นสีแดงๆเนาะน้ำตาลแดง
อันนี้เม็ดมาจากพม่านะครับ
ๆนี่เป็นเมล็ดพันธุ์กาแฟจากพม่า ลักษณะพิเศษของกาแฟพันธุ์นี้จะเป็นยังไงครับน้องแบงค์
ไม่ตอบคำถาม
ขมครับผม <laughs> ไม่ใช่นะ
ออกประมาณหวานอมเปรี้ยวๆพี่
หวานอมเปรี้ยวๆเนาะ
อาราบิก้าอาราบิก้า
งั้นเดี๋ยว เราลองชิมกันดู
ไหนวะ
เป็นของลาวของพม่าเม็ดจะไม่สวยมันจะแตก
อันนี้ของพม่า
ๆมันมีคนละแบรนด์หรือเปล่า
ไอ้นั่นไม่ใช่ของพม่าไอ้นั้นอีกอันนึง
มันไม่สวยมากเลยนะครับ
หนึ่งซองนี้ราคาประมาณเท่าไหร่ครับ
ซองนึงก็ขายกันประมาณ
เดี๋ยวลูกเดียว
500 กรัมก็จะประมาณ 400
400 กว่าบาทเนาะ
ประมาณ
อันนี้เป็นเงินไทย
400 กีบ
ไม่ใช่ 500จาร์ดนะ
กีบ
500 บาท
นี่นะครับยี่ห้อนี้นะครับ
นะครับ DIY Museum
มันคือการคั่วแบบกลาง
ครับ
คั่วแบบได เพื่อเฉพาะกาแฟดิบ
อ๋อ แตกต่างจาก กาแฟ
ร้านเครื่องแมชชีนทั่วไปครับ
ที่ร้าน ครับ
ไปทิ้งครับ
<laughs> ที่เรียกมานี่คือเรียกเอากาแฟไปทิ้ง
ครับผม
ครับ นี่ครับ ผู้ช่วยคนสวยของเรา
ใช้ได้ครั้งเดียวครับ
มีอะไรที่อยากจะทิ้งอีกไหมครับ <laughs> น้องแม่บอกว่าขอไม่ตอบดีกว่า
ล่าท้าที่เข้าใจครับ
ได้ดูเป๊กแรก
นะครับ
ขอเป๊ก ถ้าเป๊กหนึ่งมัน สีเหมือนรีเจนซี่เลยอะ
เรียบร้อย ได้แล้วครับ นี่ อันนี้ก็คือสามารถ ดื่มได้เลย เป็นยังไงบ้างครับรสชาติลุงสัง
ผมมาก
ผมมาก <laughs> แน่นอนเนาะเพราะเราไม่ได้ใส่น้ำตาลอันนี้เป็นกาแฟร้อนกาแฟสด
กลม
รีเจนซี่เพียว
กลมกลม
เริ่มมึนหรือยังครับ ไม่ใช่เหล้า <laughs> อร่อยไหม
อืมไม่ขมมาก
เป็นยังไงบ้าง หอมไหมครับ
หอมไม่ขมมาก
หอมเนาะ
พอดีขมแบบพอดีอ่ะ
โอ้โห เจ้าของสวนทำ สวัสดีครับ โอ้โห <laughs> นี่นะครับ บรรยากาศยามเช้าอย่างนี้นะครับ เป็นยังไงบ้างครับ โอ้โห โอ้โห ดูหน้าฟินมากเลย เยี่ยม บอกรสชาติให้ท่านผู้ชมดูหน่อยว่ารู้สึกเป็นไงบ้าง
มันก็จะขมนะเพราะว่าตอนนี้มันใส่ไม่ได้ใส่น้ำตาลเป็นกาแฟสดดริป
จะได้รสหวาน
อืม
สดครับ
ครับ
จะขมแต่ว่ารสชาติ ขมแต่ก็หอม
หอม
หอมเป็นกาแฟสดไม่มีน้ำตาล เป็นเบาหวาน
อืม ครับ โอ้โห ดีต่อสุขภาพ เออ ไม่ใช่แล้วครับ
ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว อันนี้ไม่เคยกินกาแฟนะครับ เคยกินแต่อีกแบบหนึ่งนะครับ
แต่ภาชนะแบบนี้ใช่ไหม
ใช่ครับ แต่บางทีมันก็จะมันคนละสีครับ
อืม
อันนี้เป็นสีขาวที่ผมชอบกินสีใสๆ
ครับ
อยากจะลองชิมดูนะครับ
อ่ะ ลองดูครับ
จะลองชิมดูนะครับ เพียวแม่โขง รู้สึกว่ามันหอมมากเลยนะครับ
ครับ ต่างจากกาแฟซอง
อุ้ยต่างกันมากเลยครับ
ครับ
โอเคครับ โอเคครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับ <laughs> นี่นะครับ กาแฟของผมได้แล้ว นี่ เดี๋ยวจะลองกินดูเนาะ อ๋อมันอ่อนเนาะ
ผมไม่ใช่กาแฟแท้
ขมมันอ่อนไม่ได้ขมมากนะครับ กินได้
รสหวานโอ้รสขมกินง่าย
ขมกินง่าย ขมดีต่อสุขภาพ หวานเป็นลมขมเป็นอะไรครับ
อย่าไปลงผมมันกลืน
<laughs> ส่งไปแล้วก็ช็อตกันดื้อๆนะครับ น่าสำหรับผมนี่ถ้ามีน้ำตาลมาด้วยนี่ก็จะดีมากเลย ชอบหวานบางคนชอบหวาน
เอาทำไมไม่หมุนอ่ะโอ้นี่ตั้งล็อกเหรอเนี่ย
เยี่ยมมากเลยครับผม อยากให้ลองจังเลย
ต้องรอให้เย็นสักพักอะ
ต้องรอให้เย็นสักพัก
รสชาติจะเปลี่ยน
มันถึงจะเปลี่ยนรสชาติเดี๋ยวรออีกรอบนึง
อ๋อ
ดิบ
ถ้ามันเย็นรสชาติจะเปลี่ยนอีกรสชาติหนึ่ง
โอเค งั้นเดี๋ยวเราลองอีกรอบหนึ่ง
รอกินรอบที่มันเย็นแล้ว
รอกินรอบเย็นใช่
ว่ามันจะ
รอบเย็นนี่คือประมาณ4 โมง <laughs> 4 โมงจะนานไปนะ
ทำ
ไปนอนรอ
ครับ
นี่แหละรอให้มันเย็นลง
เดี๋ยวลองเปิดให้ดูอีกทีได้ไหมครับว่าเมื่อกี้ใส่กาแฟลงไปตรงไหนนะ
ใส่ถ้วยข้างบน
บิดออกมาอย่างนี้
แล้วก็มันจะออกมาลิ้นชักตรงนี
โอ้
้ มีลิ้นชักน้อยไว้เก็บ
เก๋มากเลย บาริสต้าปะนะครับ ทำไมดูเหมือนหมุนยากจังเลย
มันฝืดแรก
มันจะลงไปเรื่อยๆเพราะเม็ดมันยังไม่แตก
แรกๆมันจะฝืน
เป็นมันเยอะ เลยหมุนยากนิดนึงแรก
ถ้ามันยากก็ไปใส่ลงสีได้
เฮ้ยพาม เดี๋ยวผมไปใส่เอฟเฟกต์ให้ <laughs> ถ้าล้อฟรีอย่างเงี้ยก็คือกาแฟบดหมดแล้วเนาะ
อ้าวเฉลยเฉลยเฉลย
อ้าว ออกมาจากไหน
เฉลยเฉลย
ๆบ้าเอาเลยเอา
เปิดเลยครับ
เฉลยเฉลยเฉลย
แทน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  นี่ แผ่นกรองจะได้1แผ่นต่อ1ครั้งนะครับ
อ๋อเรา ซื้ออันนั้นเนาะไอ้แก้วกระดาษ
แก้วกระดาษก็ได้
แก้วกระดาษไปจำเลย อันนี้เขาเรียก
อ่ะ คราวนี้รู้แล้วนะครับว่าต้องทำอะไร <laughs> คราวนี้ไม่ต้องให้บอกแล้วนะครับ คล่องแล้วนะครับผู้ช่วยคนสวยของเรา
ไม่นานครับ2 ปีครับ
อ้าวมันถ่ายกาแฟมันถ่ายสวน
<laughs>
นี่เป็นเงินกว่าในสวน วันนี้บ่ได้ใส่
เป็นศิลปะอย่างหนึ่งเลยนะเนี่ย <laughs> แต่ว่ารอบนี้เราจะรอให้กาแฟ มันเย็นลงก่อน แล้วเราจะมาดูกันซิว่ารสชาติต่างจากเดิมไหม นะครับ ทำไมกลืนน้ำลายบ่อยจังครับน้านึก
มันหวาน กินกาแฟสดแล้วมันหวาน
<laughs>
กินใหม่ๆมันขม
กินไปไหนมันขม
พอกินไปเสร็จแล้วมันหวาน
พอกินเสร็จแล้วมันหวาน
ครับ
พายลูกค้านั่งรอ
<laughs> กาแฟร้านนี้ต้องใจเย็นนิดนึงนะครับ <laughs> เป็นการดริปกาแฟเอง ถ้าอยากทานเร็วอยากได้เร็วต้องไปที่ร้านไหนครับน้องแบงค์
Savor Cafe ครับผม
อยู่แถวไหนครับ
อยู่อุบลครับผม
ไปสนามบินก่อน
แถวขนส่งใบขับขี่ครับ
หัวสนามบิน
อืมครับ จริงๆผมเคยไปแล้วแหละแต่ผมบอกทางไม่ถูก แต่สำหรับคนอื่นที่อยากจะไปลองชิมนะครับที่ร้านน้องแบงค์ที่เส้นสนามบินเนาะที่แถวอุบล
ใช่ครับ
เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปนะครับ ว่า location อยู่ตรงไหน
ใช่
เคยไปลองมาละอร่อยมากเลยได้กินเร็วด้วยเปิดแอร์เย็นด้วยครับผม เดี๋ยวผมจะ แทรกภาพไว้ที่หลังคลิปนี้นะครับ
มาบ้านบ่หู
เปิดจริงๆด้วย
น้องขวัญทำไมมันเบอร์ไม่ใช่นะ
กดที่โฟกัสที่หน้ากล้องได้เลยครับ
เออมาแล้วมาแล้ว
อย่าไปแล้วกูเดี๋ยวไปงัวอยู่
หน้าผมเบลอเพราะเธอไม่ชัดเจน
นี่
ดูแข็งแรงมากเลยเนาะ ต่างจากคนแรกที่บดเลย
ลูกค้ารอนานครับพี่ เดี๋ยวลูกค้าจะเครียด
เนื้อลูกค้าจะเครียด รอ
แต่จริงๆมีวิธีนะเวลาลูกค้ารอนานเราก็ให้ลูกค้าร้องเพลงรอก็ได้
ลูกค้าใจสั่นแล้ว
เขาได้ข่าวว่า เขาเมื่อวานนี้กันโชว์ลูกคอไปนิดนึงแล้วนะ อยากฟังให้จบเพลง
อะไรนะนาอะไรนะ
ข้าวไม่มีขาย
โหจริงค่ะ
แต่มีไว้กินอยู่
มีพวกกินอยู่แต่ไม่มีขาย
อย่าให้เขารู้ว่าเหนื่อยอย่าให้เขารู้
คงรู้นะครับ ว่ารู้สึก คงรู้นะครับว่ารู้สึกยังไง
โอ้ย ใกล้จะหมดแล้ว
เออดี
โอเป็นฟิล
เย
ฝีมือการบดก่อน้ฝีมือการบดพี่ขวัญ
เป็นไงครับ
ละเอียดมากเลยค่ะ
ไม่ละเอียดได้ไงกล้ามขึ้นเลย โอ้ย เอาอีกแล้วครับ
เอ้ยมันยังไม่หมดเลย
ให้มันหมดครับ ได้เลย
โอ้
สู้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 
มันเย็นยัง
บรรดากองเชียร์นะครับ
ขวัญสู้สู้
อะไรนะนั่นอยากลอง
ขวัญสู้
อยากลองใช่ไหม ฟรีแล้ว
ปวดหัวแล้ว
ฟรีแปลว่า
หมด
ฟรีแปลว่าไม่จ่ายตังค์ ฟรีว่าไม่จ่ายตังค์เหรอ
โอ้
โอ้ฝีมือการบดเขาสุดยอดมากเลย
ครับผม
เร็วกว่าผมอีกครับ
<laughs>
มีใครจะกินอะไรอีกไหม
เอา ได้คนบดแล้วทีนี้
เหลือพี่กุ้งอยู่คนนึง นี่ครับเราจะทิ้งไว้ให้กาแฟมันเย็นแล้วเราก็จะลองชิมอีกครั้งหนึ่งเนาะว่ารสชาติมันต่างจากครั้งแรก ไหมนะครับ
ลูกสั่งว่ารอนานจัง
เดินนานเท่าไรไม่รู้ที่รอเธอ
ร้องเพลงรอเลย
ร้องเพลงรอเลย
ร้องเพลงรอก็ได้นะลูกค้า
กินเย็นๆกินเย็นๆ
นี่ครับเป็นวิธีพิเศษที่ทำให้กาแฟเย็นเร็วขึ้นนะครับผม
พอดังมึงคือว่าเอา น้ำแข็งมาใส่
นี่อยากให้เร็วก็ต้องอย่างนี้มีตัวช่วยนิดหน่อย
แก้วมาใส่ด้วยค่ะ
โอ้โห
เอามึงกินเบิดแก้วนั้นบ่ได้อยู่ดอกแลนเป็นบ่าอยู่เบิดคืนน่ะ
แก้วใหญ่จนคนบดกลัวเลยครับผม
เกี่ยวให้ทุกครับตัวนี้
ให้กินหมดนี่เลยบอก
นี่
เฮ้ยอย่าไปกินปวดหัวตึบๆเลย
นี่กินไปแล้วนะซองหนึ่งเนี่ย
ไม่ขมไม่ขมอันนี้ไม่ขมป้าว่า รอบนี้ไม่ขมเท่ารอบแรก
นั่นเนี่ยพิจารณานานมาก
เป็น
แต่ว่ามันไม่เปรี้ยวนะ
ได้มันออกหวานหวาน
ค่อยเปรี้ยว ถ้ามันเปรี้ยวมันกินไม่ได้
โอ้ย ข้ามไป
สด
<laughs> รู้ได้ยังไงเนี่ยโอ้
โอ้ยไม่เอาแล้ว
ที่เรากำลังเห็นอยู่ขณะนี้ไม่ใช่การ ดื่มเหล้ากันนะครับนี่คือการดื่มกาแฟดริปกันนะครับอย่าเข้าใจผิด
เพียวเพียว เอเจนซี่เพียว
โอ้
เออรีเจนซี่เหมือนรีเจนซี่เลย
ดูมีความสุขและเมามากเลย
เป็นกาแฟอะไร
คือสีแสบเนาะ
เป็นกาแฟบดนี่ล่ะแต่ว่าเอาไว้มันเย็น
มันไม่เปรี้ยวนะมันกินง่าย
แซ่บแซ่บ
มันกาแฟคั่วกลาง
เป็นไงต่างจากครั้งแรกยังไงครับพี่ดูบอกได้ไหม
แล้วมันเป็นกาแฟดริป
มันแล้วแต่
ครั้งแรกมันเป็นยังไงครั้งที่สองเป็นยังไง
เป็นยังไงบ้างพี่ปะ
ผมเหมือนกัน
ชอบแบบไหนมากกว่ากัน ค่ะแก้วแรก
ร้อนมากกว่า
ชอบแบบร้อนมากกว่า
แต่ว่าคนดูเดือด
เป็นคนดุเดือด สามารถบอกลักษณะนิสัยส่วนตัวของคนดื่มกาแฟได้ด้วยนะครับ
มันไม่แรงมันไม่แรง
เฮ้ยกระท่อมกาแฟโอ้
ไปเอาเหล้าขาวมา
ต้องให้พี่ขวัญบทใหม่แล้วก็ใส่นี่
<laughs>
ถ้าบทก็สวยแล้วค่ะ
เป็นไง นางยังไง
มีแต่ท่านะกาแฟยังไม่ออก
องค์หญิงอมราปาลี บดกาแฟ หมุนเร็วๆหน่อยสิ เออ
เหนื่อยว่ะ
<laughs> รู้หรือยังว่าทำไมถึงอยากให้หมด
We all want to be close to you. Close to you.